จำ จำ และจำ จำไว้ว่าพรรคภูมิใจไทยมีผลงานอะไรบ้าง เริ่มต้นนโยบายกัญชาเสรี นโยบายเด่นของพรรคภูมิใจไทย สถิติพบ 5 ปีต้นทุนรักษาผู้ป่วยเสพกัญชาพุ่ง 5 เท่าจาก 3,200 ล้านเป็น 21,000 ล้านบาท การปลดล็อกกัญชาทำให้คนไทยเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายขึ้น ปัญหาอาชญากรรมพุ่งสูงขึ้นจากการใช้ยาเสพติด ทำให้ต่างชาติบ่นฉ่ำเที่ยวไทยไม่เหมือนเดิม กัญชาเยอะเกิน มีกลิ่นทุกที่ คนเมากัญชามีทุกแห่ง พบผู้ป่วยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ใช้กัญชาเพิ่มถึง 22 เท่า ต่อด้วยสโลแกนทำงานวันนี้สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวาน แต่หลุมยักษ์ถนนสามเสนนายกบอกเปิดใช้ภายใน 2 สัปดาห์ นี่เกือบ 3 เดือนแล้วยังไม่เปิดใช้ เสร็จเมื่อวานจริงๆ พร้อมภารกิจ 4 เดือนรัฐบาลอนุทินรับมือภัยพิบัติปรับปรุงระบบเตือนภัย แต่ภัยน้ำท่วมภาคกลางน้ำท่วมหาดใหญ่ระบบเตือนภัย การรับมือภัยพิบัติล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และการปราบปรามสแกมเมอร์กลับปรากฏภาพนายกอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีในโควต้าพรรคภูมิใจไทยถ่ายรูปกับเจ้าพ่อสแกมเมอร์ รวมถึงรู้จักพัวพันและเชื่อมโยง และสิ่งที่คนไทยยังคงจำไม่ลืมเลือนคือครอบครัวนายใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยที่สามารถเอาที่ดินเขากระโดงที่เช่าการรถไฟ สมัยลุงชัยชิดชอบมาออกโฉนดในยุคลูกหลานลุงชัยได้ ซึ่งการออกโฉนดย้อนแย้งกับคำพิพากษาของทั้งสามศาลคือชั้นต้นอุทธรณ์และฎีกา ที่เชื่อว่าที่ดินเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย และที่หนักสุดคือข้อกล่าวหาว่าพรรคภูมิใจไทยครอบงำสภาสูงสามารถกดปุ่มซ้ายหันขวาหัน สวสายสีน้ำเงินได้ เสี่ยงคุมเบ็ดเสร็จทั้งองค์กรตรวจสอบ ปปช. องค์กรควบคุมการเลือกตั้ง กกต. และองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญอย่างศาลรัฐธรรมนูญ อัยการสูงสุด จนถูกมองว่าอนุวินกำลังกินรวบประเทศไทย ผนวกกับเกิดรัฐพันลึกที่พันลึกค้ำจุนพรรคภูมิใจไทยอยู่ ทำให้สถานการณ์เอื้อให้ภูมิใจไทย ดูดจนล้นพรรคทั้งงูเห่าปลาไหลบ้านใหญ่รวมเป็นภูมิใจไทยในหม้อเดียวกันเพื่อหวังเป็นที่หนึ่งจัดตั้งรัฐบาลสมัยหน้า ทั้งหมดนี้คือภูมิใจไทยวันนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพร้อมแล้วที่จะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง แล้วคุณล่ะครับ พร้อมหรือยังที่จะเลือกพรรคภูมิใจไทยให้บริหารประเทศต่อไป